สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูแพ็คคู่ โอ้ มือใครยาวสาวได้สาวเอาครับ ยาวอีหลีพี่น้อง โอ้สิบแปดเมตรพี่น้องดูเอาดิ เอฟ หก อยู่ข้างล่างครับ เออ <laughs> ยาวอีหลีพี่น้องเฮ้ย super long front ครับนี่โคมัสึ พี ซี สองร้อยรุ่นเจ็ด เจอกับ เอฟ หก อยู่ข้างล่างครับ โอ้ แกก็จะ เอา เอาเลนน้อง บุ้งกีจะเล็กหน่อย เพราะว่าโอ้นี่คือถือว่าใหญ่นะ จริงๆก็เอาไว้ ดึงผักตบนะครับ <laughs> หาปลาในตัวในตัวด้วยเครื่องยนต์คอมมินนะครับ โอ้ช่วงล่างนี่เป็น แอล ซี นะ อ่าล้วงเข้าไป Sumitomo เอฟ หก อยู่ข้างล่างครับมาแคน แล้วแกเวียงอย่างเดียว โอ้ เสียอีกนี่ฝีมืออยู่แล้วพี่น้องแต่ง slope ในขั้นเทพเลย แล้วก็ทำงานเร็วครับ โอ้ชั่วโมงบินน่าจะเยอะนะสำหรับ super long front คันนี้ โคมัสึ จัดให้ รุ่นนี้ก็ผลิตที่เมืองไทยเลยพี่น้องเอา ดูกันเต็มอิ่มครับวันนี้ เออ ยาวๆ ยาวๆจัดให้พี่น้อง บางท่านก็ถามว่าเอ๊ะทำไม ไม่หักแล้วมันยาวเนาะ ก็ คือคือยาวจริงแต่ว่าบุงกีเล็กนะครับ บุงกีเล็กถ้าบุงกีใหญ่นี่หักแน่ๆครับ อ่า ก็ร่วมด้วยช่วยกันเดี๋ยวดึงดึงโคลนออกก็จะ ดึงเลนออกก็จะขุดต่อนะครับ ขุดลึกเข้าไป เออ บูมนี่บูมมามีป่านะครับ ก็ใช้งานมา หลายปีแล้วไปเจอหนักๆก็อาจจะแตกร้าวได้ นนครับมี สองร้อยซีอยู่นู่นครับอ้าว มาเครื่องยนต์นี่เผาไหม้ดีไงขมิ้นก็ดังสะใจ รุ่นเจ็ด หกสูบนะครับหกสูบ รวมด้วยช่วยกัน ตักไม่ค่อยได้เยอะครับ อาศัยว่า ก็ต้องใช้น้องเพราะว่าอยู่ข้างบน ต้องใช้มือยาวๆแขนยาวๆ <laughs> เอ๊ ถ้าใช้บูลโดเซอร์ครับนะบูลโดเซอร์ดึง จัดไปครับ รุ่นเจ็ดรุ่นแปดรุ่นสิบปัจจุบันรุ่นสิบแล้วนะครับ โอ้ยหกฟันทีเดียวนะ ปกติบุ้งกีเขาจะเล็กกว่านี้แต่ว่านี้อาจจะ ขยายเอาแล้วก็ ดึงผักตบชวาครับ เอฟหกอยู่ข้างล่าง อ๋อดันนะพี่เออ เอฟหกนี่เร็วอยู่แล้วครับ Sumitomo ดูแลโดยลีดเว เสียเอกขับเองครับนักเลงพอ เดี๋ยวสักวันสองวันก็แห้งครับนะ ไล่เลนออกแล้วก็ขุดลึกลงไปอีก ไม่ค่อยได้เจอ super long front ครับ หรือว่าบูมยาว ในค่ายโคมัสึ เอฟ หก นั้นสี่สูบนะครับเขามันเร็ว แต่ว่ารุ่นเจ็ดนี่คอมมิน direct หกสูบ direct นะครับ เออ สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck ส่วนธุรกิจรถขุดก็ลองคิดดูนะพี่น้อง ธุรกิจดินธุรกิจรถขุด ศึกษาดูดีๆครับ ว่าเราถนัดไหมเพราะว่าต้นทุนสูงมากการลงทุน รถขุดราคาสามล้านอัพนะครับ สามสี่ ล้าน นั้นก็ต้อง ดูว่าเรามีงานไหม นะครับ ต้องเข้าใจ ถ้าเราไม่ไหวก็ ทำอย่างอื่นดีกว่าอาชีพมีเยอะแยะพี่น้องนะครับ ไม่จำเป็นต้องทำรถขุดก็ได้แต่ถ้าใจรักก็จัดไป เออ มือใครยาวสาวได้สาวเอาพี่น้องว่าสารเพิ่นว่า ปัจจุบันโคมัสุก็ดูแลโดยบางกอกโคมัสุเซลครับ <laughs> ยาวจริงครับ ส่วน Sumitomo ดูแลโดยลีดเวย์ครับ ซานี่ดูแลโดยแม็กซานี่นู่นอยู่นู่นครับ โอ้เสียงกระหึ่มเลยเจ้าคอมเมนต์นี่ ว้า ได้ปลาเยอะครับโอ้ได้ปลาช่อนกันเป็นร้อยๆตัวเลยนะ ปลาช่อนปลาไหลปลาสลิด เอฟ หก ใช้ สี่ เอช เค ครับ เค สาม คายาบ้า <laughs> โคบสึก็ปั๊มโคบสึเครื่องคอมมิน นี่เหมาะสำหรับลอกผักตบชวาครับหรือว่าลอกเลน อ่ะเวลาหมดหมดเวลาน้องขอตัวก่อนร้อนมากเลย จบด้วย เอฟ หก นะครับมาแคนตัวท็อป กับ บูมยาวครับ super long front โคมาสึ สองร้อยขีดเจ็ด ฝาก ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ